พันเอกพิทักษ์พลชูศรีผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ลงพื้นที่กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด มุกดาหาร โดยมีพันตรีบารมีภักดีบุรุษผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ได้รายงานด่วนว่าหลังจากได้รับคำสั่งนำกำลังออกปฏิบัติการลาดตระเวนทางน้ำในแม่น้ำโขงด้วยเรือแอร์โบ๊ทความเร็วสูงเพื่อทำการเฝ้าระวังจับกลุ่มกลุ่มและปราบปรามขบวนการลักลอบขนสินค้าเลี่ยงภาษีผิดกฎหมายซึ่งปัจจุบันมีการลักลอบขนส่งสินค้าทั้งส่งออกและนำเข้าผิดกฎหมายโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากรกำลังขยายเป็นวงกว้างออกตามแนวชายแดน จากผลงานการจับกุมอย่างต่อเนื่องล่าสุดเจ้าหน้าที่กำลังลาดตระเวนมาถึงบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่ชุมชนนาโปน้อยเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพบเรือเหล็กติดเครื่องยนต์หางยาวแล่นเข้ามาจากฝั่งสปป.ลาวโดยอยู่บนเรือมีสินค้าเต็มลำเรือไม่ทราบชนิดคลุมด้วยผ้าใบและยังมีกลุ่มชายฉกรรจ์นั่งอยู่บนเรือสิบรายเตรียมแบกขึ้นท่าชุกโกดังอยู่ริมโขงเห็นเรือเจ้าหน้าที่ไล่มาด้วยความเร็วสูงรู้ตัวว่าหนีไม่รอดจึงยอมจำนนตรวจสอบกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนเก้ารายซึ่งเป็นชาวลาวทั้งหมดตรวจสอบภายในเรือพบกล่องกระดาษข้างกล่องมีเครื่องหมายวงกลมเป็นสีแดงตรงกลางมีรูปพระจันทร์เสี้ยวสีขาวตัวอักษร H A L A L ตัวอักษรมีจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบห้ากล่องกล่องละยี่สิบกิโลกรัมน้ำหนักรวม เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมมูลค่ากว่า สามแสน บาทจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ทราบว่าเป็นเนื้อวัวแช่แข็งถูกจับกุมได้จากประเทศที่สามซึ่งมีนายทุนเป็นชาวไทยสั่งนำเข้าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก่อนลักลอบเข้ามาข้ามโขงเรือหางยาวนำเข้าราชอาณาจักรตามแนวชายแดน